อยู่กับน้องกินไก่ด้วย
เบอร์สามจำผมจำผมได้ไหมครับ
ฮะอะไรนะครับ
จำผมได้ปะไอ้ที่ผมยิงเพื่อนตรงไอ้นั่นอะตรง
จำ
Good luck, mates.
คอนบนอะจำได้ปะ
คนไหนอะ ที่ผม
คอนบนอะ
พี่พี่ยิงผมมานะแต่พี่ก็ไว้ชีวิตผมเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ผมแล้ว
อ๋อจำได้
เอ้ยนี่ไง
แล้วผมก็ล้มเลยอะ
นี่ไงนี่ไง
แล้ว
จำได้ปะ
ซูเปอร์มาร์ทอะซูเปอร์
อ๋อ
จำได้เปล่าจำได้
มาร์ทอะ
ผมจำ
เปล่า
Let's fight together.
ได้
ที่คอนอะที่คอนอะที่ที่
ผม
คอน
คอนอะ
จำได้
บนนะคอนบนอะ
ผมเอา เอ็ม จี สาม ไม่ยิง
คอนบนอะ
ผมจำได้
ผมผมผมยิงไม่โดนสักนัดเลยอ่ะ
เออ
ผมหัวร้อน
นั่นแหละ
ไอ้
จัดเลยตอนนั้น
ตี
ที่
อ่ะ
นั่นแหละ
ผมจะโยนเอ็ม
ไอ้ที่ที่ผม
จีสาม ทิ้งไปนอกโลกแล้วอ่ะไอ้จริงหัวร้อนจัดอะยิงไม่โดนเลย
เชื่อปะ
เฮ้ยเพื่อนโลกเรากลมจัดเลยอะ
เลือดผมเหลือติดเดียวอ่ะเชื่อไหมเพื่อน
เลือดเรา
เลือดเลือดผมเหลือติดเดียวเลยอ่ะ
แบบว่าเราเรา แต่ว่าตอนนั้นผมคิดว่ายังไงก็ตายแน่อะ
ใช่
ผมอะ
พอเลือดผมเหลือแค่ติ่งเดียวอ่ะคือถ้าคิดถูกก็ตายอ่ะ
ผมอืม
เพราะว่าเพราะว่าแบบว่าเพื่อนอยู่ในในโกดังกันหมดเลยอะ แล้วผมไปชิดกับเพื่อนสองคน
ใช่ กูดัง
Watch out!
อยู่ในโกดังไม่มียาครับไม่มียานะที่ไม่ได้ออกอ่ะ ไม่มียาครับไม่ได้ออกอ่ะ
<laughs>
โหถ้าเป็นมียา
ได้ปืนแล้ว
สวยจริง
สักนิดนึงก็พอได้อยู่แหละ
ใช่เพื่อนผมน่าจะตายเลยล่ะ
ผมโหยาไม่มีสักก้อนเลยเหลือเหลืออยู่เม็ดหนึ่ง
โอ้พอเลย
น็อกหนึ่ง
แล้วปืนไม่มีอ่ะ
ถ้าเปิดจังหวะนี้ไม่มีด้วย
จำใจหนึ่ง สามเลย
เพื่อน
อยู่ข้างหน้าพี่
มีไงอยู่ข้างนอกเฮ้ยอยู่นี่ อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยอุ้ยตกใจหมดในกูดังครับพี่
อืมก็เพื่อนเอาออกมาวันนั้นอะต้องสองสามขวด เอาออกมาสองสามขวดเลย น็อกน็อก
จังหวะนี้ต้องเดินแล้วตอนนี้ต้องเดินแล้ว
ระเบิดคมคมระเบิดคมคม
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
มัน
ใครยิงเรา
ตีตี ตีหนึ่ง
จังหวะนี้ต้องเดินเฮ้ย
เฮ้ยอยู่อีกเดี๋ยวผมชาร์จเฮ้ยระเบิด หมดดี ตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
เฮ้ย
มีอีกตีหนึ่งป่ะไอ้ตีคอนตีโกดังสามใช่ป่ะ
มีอีกตีหนึ่ง น่าจะใช่นะ
ผมยิงเพื่อนมันตายไปหมดแล้ว
อืมเจ็บ
วันละ
เสียใจละ
เสียงเสียงเบอร์สามเนี่ยอายุอะไรครับเหมือนเสียงเหมือนเด็กเลย
สิบสามสิบสามครับ
ว้า
เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยเห็นละ
หนุ่มหนุ่มฟังหนุ่มเลยหนุ่ม
นี่ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
เป็น
Marked a location.
ตรงนี้น็อก
สวยสวย
ดันเลยดันเลย
ได้เลยได้เลยพี่
เพื่อนมันน่าจะชุบอ่ะ
โอ้ผมไม่มีกระสุน
มีเนตอยู่
เฮ้ยในโกดัง
ได้เลยลูกพี่ได้เลยลูกพี่
Watch out!
เฮ้ย ในโกดังยิงมา
โกดัง
โกดังน็อก
สวย
น็อกเหรอ ผมกำลังไปโกดัง
สวยเลย ผมกำลังไปเหมือนกัน
ดูกำลังไหนครับกำลังไหน
โกดังนี้แต่
หน้าผม
Marked a location.
ว่าน็อกแล้วน็อกแล้ว
มีตัวกำลังจะมาทุบโกดัง หมดตี
หมดยัง สวย
Awesome.
เอ้ยแสดงว่ามันชุบทันเนี่ย ผมไม่ได้คิว เก็บออปชั่นแป๊บ
แป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงอะไรแปลก
โอเคครับ
สวย มันน็อกมาเพิ่มน็อกใช่ปะ
ๆฮะผมผมยิงบอท
ไม่ไม่อันนี้บอท มาปะ
ไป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 ที่มันเลยปะ
ไป let's go
เชื่องเลย มาดิมาดิโอ้เสียระบบอีกแล้วมาโอ
ลุย ดีกว่า ลุยลุย้ลุย
เก
ไปิไปไป
น
ทีมน้ำเลยทีมน้ำเลย ให้เบอร์สี่โผล่ไป
เห็นแล้วเอ้ยก่อนที่เฟิร์นจะซื้อเอ็มก็เห็นนะ อยู่บ้านนี้เหรอ
อยู่ปะ
เอ้ยแหลกว่ะแหลกจัด
ได้ยินเสียงรถอ่ะ
อยู่อยู่ในบ้านพี่ใน บ้านในบ้านในบ้าน
Watch out!
เออได้ยิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยหลังนี้ เอ้ยระเบิดระเบิดปาเน็ต
หลังหลังหลัง ในตึกยังมีอยู่ปะ
มีมีมีมันปาเน็ตขึ้นมาหรือว่าเราปาวะ
ไม่รู้ผมปาเน็ตไปนะ
ปลากับปลา
อ๋อมาปา
ใช่ใช่ คุณสั่งมาล้างหมีเด้อ
ไม่น่ามีแล้วทางนั้น
I got supplies.
อ้าวหมดแล้วเหรอ
อืมไม่มีละไม่มีละ
เอ้า
ตึงเลยอ่ะ
เอ้า
ไวจ้ะ
ไวจริง
มีรถชนตก
Watch out!
กาเซีย
โอเค
มีรถบ้านนี้ด้วย
Watch out!
โอเคเพื่อน มีตัวมีตัวนะออกมาแล้ว สวยอุ้ยเจ็บจัดเลย
อุ้ย
น็อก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 ไปไปไป
ยิงยิงโคตรเยอะไม่โดนได้ไงวะทิมเลยทิมเลยปะทิมเลยปะทิมเลยปะ
พี่นัดสุดท้ายไปเลย
เกินบุยมุย
ไปเลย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  ย่อ
Let's go
ๆเร็วเร็วให้เบอร์สี่โขไปไกลก็ได้นะ
อุ้ย
ของไม่มีเลยพี่พอไม่ได้
อ๋อ
ทิมมันเลยทิมมันเลย
อู้
เฮ้ยคุยมาหน่อยคุยมาหน่อย โอเคละ
โอ้โหชุบ ว่าทำอะไรตรงนี้วะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเหมือนเพื่อนหลุดด้วยนะเหมือนไม่ได้ชุบด้วย
มี flare gun ด้วยนะมี flare gun ด้วย
โอเคครับ
โอเคโอเค
แต่ไม่รู้มีกระสุนหรือเปล่า
เพื่อนเก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
เอ้า
ไม่น่ามี
มันไม่มีลูกอะ
<laughs> ไม่มีลูกไม่มี
ไปไปต่อ
ไปต่อขอเก็บส่วนแบบ ไม่มีส่วนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนแล้ว
เฮ้ย
Watch out!
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
มันมาก็เลยแพ้
ระวัง
ไป
ผมขับไปซ้ำเนาะ
โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนกันไปเดี๋ยวผมขอให้
ได้ครับ มาไปเล่นกับเพื่อนหน่อยดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ขอให้ขอให้
เฮ้ยมีมามีตัวมานะเขาเขา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่โอเคโอเค
Marked a location.
ออกจากสกูมา
ซ้ำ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 
สวย
เก็บรถก่อน
เฮ้ยตัววิ่งเต็มเลยกลางถนน
ออกจากสกูมา
กลางถนนเต็มเลย ตัวหนึ่ง
ทิ่มเลยเหรอ
เพื่อนทีมเลยเพื่อนทีมเลย
เอาปะ
ลากเข้าตรงเนี้ยลากเข้าเนี่ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่
Marked a location.
พี่ไปเล่นกับเพื่อน
โอเคพี่โอเค เข่าบนเข่าบนเข่าบนเข่า
เดินมาละ
โอเคเดี๋ยวพี่เล่นเล่นไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องโผล่มานะผมโผล่ไม่ได้
เฮียน้ำมันหมดพอดี โคตรเฮียเลย
แต่ล้วงหนึ่งเดินเลยเดินเลยเดินเลยล้วงหนึ่งแล้ว
ขวา
ไม่สมกไม่สมก
ใกล้ๆเจ็บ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 
Watch out!
เจ็บมากใกล้ๆเจ็บมาก
หัวแตกหัวแตกน็อกน็อกน็อก
ถอยมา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 สวยสวย
หมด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 
หมด
สวย
สวย
หมดหมดหมดสวย โอ้โหยิงตั้งเจ็บไม่ตาย
Awesome.
ผมยิงเกียร์แปดตัวยังไม่ตายเลย เกาะห้าหิวเลยเกาะสี่อ่ะ
ขอเฮล
ถึงจะ
เกาะสิบแน่เลย
ตามกันนะ
แหลก
เฮ้ยบักกี้นะผม
ไปดิกดเลยเพื่อนกดเลยกดเลย
เอาเดี๋ยวมาจริงดิ น่าจะมาเก็บ airdrop
กดเลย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 กด
เพื่อนน่าจะอยู่บ้าน
น่าจะลากไปหาเพื่อนแหละดูทรง
น่าจะเพื่อนดักอยู่เออน่าจะลากไปหาเพื่อนอะ เฮ้ยหนีเหรอ
เจ็บจัด
กดเลยพี่กดเลยกดเลยกดเลย
มาดิลงลงลงมาลง
แล้วน็อก
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไปเหยียบ
เฮ้ยนู่นนู่นฝั่งนู้นมาเห็นเปล่าเห็นเปล่าเต็มเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
ต่อต่อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ก็มีนี่ก็มีพี่ข้างบนนี่ก็ มี
Watch out!
ผมทิมนะผมทิมแล้วนะ
ต่อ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 
โอเคโอเคเทียบได้เลย
อุ้ยโคตรเจ็บ
มาด่าพี่มาด่ามาด่า
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยปะชิมมาชิมเลยปะ
ชิดชิด พี่เนตพี่เนต ขอเนตกัน
หนูฉีดให้ก็ได้หนูฉีดให้ก็ได้
พี่ปาไฟไปนะมาจะเพิ่งชิดตรงบ้านนะ
โอเคโอเคพี่
Marked an open door.
เฮ้ยอ๋อ
หมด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 
สวย
สวย
นิดหนึ่ง
โอ้ไม่นิดนะ
ไม่นิดนะ
มันก็พอสมควรอยู่อ่ะ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู มาตอนที่ผมทิ้งคูณแปดไปแล้ว
เป็น ประเด็นใช่ปะประเด็นใช่ปะ
หืมผมผมเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอเก็บจากศพไปก็ได้ ในหลุมเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ยมี ดาเซีย
ตรงไหนตรงไหน mark mark เลย mark เลย
ดาเซียหน้าผมหน้าผม
Watch out!
โอเคโอเคกวดกวดกวดเพื่อนกวดเลยเพื่อนกวดไปเลยกวดไปเลย
Marked a vehicle.
กวดไปกวดไปกวดไป
หัวนั้นหนึ่งหัวนั้นหนึ่ง
อุ๊ย
กวดไปกวดไปกวดกวดไปขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดมันมันมันระเบิดรอเลยเว้ย
เอ้ยปาเน็ตดัก ปาเน็ตดัก
เจ้ามาเจ้านี้มาเจ้านี้
นี่เดินอยู่มาเดินอยู่ ลงเลยลงเลยลง
ร้อย
น้องน้องน้อง
หมดเหรอ
หมดหมดหมด
แต่นะพี่แต่นะแต่นะแต่นะ
หมดเหรอ
หมดหมดแล้ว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 
มันมาถึงมันนอนรอเลยอะ
เหลือ
คือผมขอ
เฮ้ย
หกตัวเอง
จอดเก็บกรอบเปลี่ยนกรอบอะไรเงี้ย
buggy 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 ครับ
เฮ้ยมีมีคนไอ้นี่แล้ว
บนเขาก็มี
เขาก็มีนะ
บักกี้บนเขา
มีเก็บเสียงนะ
มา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว
บนเขาน้องบนเขาน้อง
สวยสวยเพื่อนทีมเลยเพื่อนทีมเลยเพื่อนทีม
สวย
เลย
buggy buggy จอดอะ buggy จอดอะ
โอเคเพื่อนเล่นตรงนี้
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ทีมเลยทีมเลยข้างหน้าข้างหน้า
ขึ้นเล็งเขาด้วยเล็งเขาด้วยตัวนึง
ตาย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 
เมื่อกี้ตาย
โอเค
สวยสวย
น้ำมัน มามีเติมปะ
โดนแซวโดนแซวมาโดนแซวโดนแซวโดนแซว
ไม่มีน้ำมัน
Watch out!
โอเคผมมีผมมี
โดนแซวมาโอ้ดูนี่ไงโดนแซวมา
เอ้าเพื่อนโดน
Watch out!
โดนแซวมาโดนแซวมา
อ่ะมามาลงให้เพื่อนหน่อยมาเล่นตรงเพื่อนหน่อยคน
ได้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 
เดี๋ยวผมเล่นให้ อุ้ยอือหือ
ระวังเพื่อนเบอร์สอง
ตรงอ๋อเห็นละเห็นละ
เฮ้ยมันโดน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 
airdrop เหรอ
โอเคโอเคโอเค
ที่หนึ่งมันโดนที่หนึ่งมันโดนที่หนึ่งมันโดนที่หนึ่ง
airdrop airdrop
โอเคได้
ไอไอตรงไอตรง airdrop ล้มแล้วตัว airdrop ล้ม
ถ้าล้มหมอผมยังเห็น smoke มันออกมาอยู่เลย
ตายแล้วนะตายแล้วตายแล้วนะ เอ ที ที ตายแล้วตัวที่ยิงพี่อะ น่าจะโดน เอส ซี พี ตาย
โอเค
ใครบอกกู เอ ดับเบิลยู ไปแล้ววันนั้นวะ
สวย
เอ้ยหลัง airdrop วะ
ตัวเดียว
มันน่าอยู่ด้วยกันเลยเพื่อน
จุ จุเพื่อนได้มั้ง
ใช่ดีแล้ว
เอาได้ยินละได้ยินแล้วผม
ยิงกระสุนในดับ
โอ้โห
ไป
ตรงบ้านนี้เหรอบ้านที่ผม
ไอตัวนึง
Marked a location.
อยู่เหรอ
ใช่บ้านเดียวกันเลยบ้านเดียวกันเลยอยู่อยู่
Watch out!
บ้านเดียว
นี่อยู่นี่ จุกกันอยู่จุกกันอยู่จุกกันอยู่ หลังเนี้ย
Watch out!
หลังหลังประตูอะสวย
หมดหมด
สวย ใช่
แจ๋ว
We are number one.
คิดผิดคิดถูกว่าที่หยิบ เอ ดับเบิลยู มาไอ้ไอ้
คิดถูกนี่
เฮ้
ผมไม่ได้ละผมไม่ได้ลั่นหัวใครสักเม็ดเลยจริงๆ เอ ดับเบิลยู เก็บมา
We are number one.
จีจีเพื่อน
จี จี ครับผมกูดเกม
ยินดีที่ได้เจอครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวย
สิบสามเลยเหรอ
หืมสิบสามเลยเหรอคือ
ค่าสิบสามเลยเหรอ พี่ค่าเก้าเอง
เกินปุยมุ้ย อุ้ย แต้มคะแนนตันเฉยบอกว่าคะแนนเต็ม เอ็ม วี พี
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ